วันนี้เราจะมากินซารุราเมงแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ 128 บาทนะครับ กินเท่าไหร่ก็ได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ ที่ร้านเอบิสึราเมง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel SquidMan.EXE ครับ วันนี้เราจะมากินซารุราเมงครับ แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ 128 บาทนะครับ ที่ร้าน Ebisu Ramen ที่ร้านเนี่ยครับ ตอนนี้เขามีโปรซารุราเมงครับ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนครับ 128 บาท กินไม่อั้นภายใน 1 ชั่วโมงนะครับผม ก็เอบิสึราเมงเนี่ยครับ ก็จะเป็นราเมงที่ชอบอยู่ตามข้างทางนะครับ มีหลายหลายสาขามากๆนะครับ หาสาขาลอง search เอบิสึราเมงใน Google Map เนี่ยก็จะเจอสาขาอยู่มากมายเลยครับ อย่างของผมเนี่ยมากินตรงปิ่นเกล้านะครับ ก็ใกล้ๆสายใต้เก่านี่เองนะครับผม นี่ก็เป็นร้านใหญ่นะมีที่จอดรถนะครับ ด้านหลังมีที่จอดรถอยู่นะครับ ก็คือสามารถจอดรถได้สบายเลย เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันดีกว่าครับ ผมเองเนี่ยชอบซารุราเมงอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนชาเขียว 20 บาทนะครับ ไม่ refill แต่ว่าแก้วใหญ่นะครับ ใหญ่เลย ที่ดีคือเป็นชาเขียวแบบไม่หวานด้วยนะครับ โอ้ นี่มีซุปมาให้ แล้วก็เส้นครับ เส้นสามก้อนได้ประมาณนี้เลยซารุราเมงนะครับ เราก็ต้องเอาเครื่องนะครับเทใส่ไปก่อนครับ ถ้าใครไม่ชอบวาซาบิก็ระวังนะครับ มันเป็นลูกโดดที่ค่อนข้างที่จะแซ่บมากๆ ปริมาณนี่คือแบบสะใจเลยนะ ตอนนี้5:55สบายๆเลยครับ เส้นเหนียวนุ่ม เส้นสามก้อนนี้ครับผมนี่สบายๆเลย ส่วนตัวถ้าคนที่ชอบแบบ ซารุราเมงอยู่แล้วนะ ก็สบายครับ โปรนี้แบบ ถือว่าเกิดมาเพื่อเราเลยก็ว่าได้ อร่อย เรียกว่ากินจุกๆได้เลย เส้นชุดแรกหมดแล้ว
290 บาทค่ะโอเคนะคะ
หมดแบบหมดจริงนะ ชุดแรกผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงเขาก็จะขอจานชามของเราไปนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเติมมาให้ก็ดีนะ ได้ซุปใหม่ๆนะครับ สำหรับซารุราเมนเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดก็คือถ้าเอาเส้นไปจุ่มในซุปเรื่อยๆเนี่ยเส้นมันจะมีรสชาติที่จางลงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เขาเติมมาให้ใหม่เนี่ยก็จะดีมากๆเลย เนี่ยเราได้เครื่องมาแล้ว ซุปแบบ รสชาติเข้มข้นแล้วก็วาซาบินะครับสำคัญเลย ต้นหอมกับวาซาบินี่คือ เส้นอันใหม่มาแล้วนะครับสามก้อนเท่าเดิมเลย เต็มๆเหมือนเดิมนะครับใส่เครื่องลงไป
เป็นราเมงอะไรดีคะ
แล้วก็คน รอบสองนี่รู้สึกว่าเส้นเขา ลวกมาดีขึ้น เส้นเหนียว กินอร่อย ซุปของซารุราเมงเนี่ยครับมันจะเป็นซุปแบบรสปลาแห้งนะครับเป็นซุปปลาแห้ง
ค่ะ
แล้วก็ ใส่ผักที่มีกลิ่นเช่นต้นหอมใช้เท้าวาซาบิลงไปนะครับเวลากินมันก็จะรู้สึกว่าชื่นใจนะครับอร่อย เซตที่2มี3ก้อนกำลังจะหมดไป ส่วนตัวผมคิดว่าอีกชุดหนึ่งก็น่าจะอิ่มแล้วครับ มาแล้วชุดที่3นะครับคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะอิ่มแล้ว จบที่เท่านี้แล้วกัน มาถึงชุดที่3เนี่ยผมว่าน่าจะจบแล้วนะ น่าจะอิ่มที่ตรงนี้แหละ เส้นนมแข็งมาดีมาก และถาดสุดท้ายครับก็หมดแล้ว เกลี้ยงเลย ก็ชุดที่3นะครับก็กินหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับไม่เหลือแล้วเกลี้ยง เกี่ยวเขาแก้วใหญ่มากนะเอาจริงๆคือ นี่นั่งดื่มมาตลอดยังไม่หมดเลย กินมาแล้วนะครับก็ตกอยู่ที่128 บาทจริงๆครับผมไม่มีคิดเพิ่มนะครับแล้วก็ชาเขียวเย็น20 บาทแต่ที่เหลือเนี่ยทันตันเมนเกี๊ยวซ่าอะไรเงี้ยผมซื้อกลับบ้านรวมถึงไอศกรีมด้วยครับก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พูดได้เลยนะครับว่าโปรนี้นะครับ128 บาทนะครับเป็นบุฟเฟ่ซารุราเมงเนี่ยอิ่มได้จริงๆแน่นอนครับ ก็กินอิ่มแล้วนะครับสำหรับบุฟเฟ่ซารุราเมงร้านเอบิสึครับ ผมกินแล้วนะครับ128 บาทอิ่มมากๆนะครับกินไปประมาณ3เซตนะครับผมก็คือเซตละ3ก้อนรวมเป็น9ก้อนนะครับอิ่มเลยแล้วเป็นบุฟเฟ่ที่จริงใจนะครับคือตัวซุปเนี่ยมันจะจุ่มไปเรื่อยๆแล้วมันจะจืดใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราเติมเส้นเขาก็เติมซุปให้ด้วยนะครับเท่าที่ผมกะนะครับก็คือ เส้น2ก้อนซุป1ถ้วยเนี่ยกำลังดีเลยนะครับสำหรับโปรนี้ของผมสั่ง3ก้อนก็รู้สึกว่าตรงปลายๆเนี่ยรสชาติจะอ่อนลงไปหน่อยนะครับถ้าใช้ดีก็คือสั่งชุดหนึ่งเนี่ยก็คือเส้น2ก้อนนะครับประมาณนี้แล้วค่อยเติมเอาเรื่อยๆน่าจะดีกว่านะครับ1ชั่วโมงเนี่ยเอาเข้าจริงๆก็คือกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็อิ่มมากๆแล้วครับผมสำหรับที่จอดรถสาขาปิ่นเกล้านะครับมีเยอะมากๆเลยครับอยู่ริมถนนเลยนะครับก็คือจอดใกล้ๆกับร้านนะครับจอดข้างๆร้านนะครับควรเข้ามาจอดได้เลยสะดวกมากๆถ้ายังไงใครที่ชอบราเมงเนี่ยครับก็เชื่อว่าเอบิสึราเมงเนี่ยมีอยู่ใกล้ๆบ้านทุกคนอยู่แล้วยังไงไปลองกันได้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่กันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย